มันรวมไหนผมตกละ
ตรงไหนตรงไหน
ตรงผมตรงผม
ปัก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 
ปักแล้วปะ
ผมเองพี่ผมเอง
ว่าเรามาโฟกัสกันตรงสนามหญ้า
พวกพี่อยู่ไหนกันอะ
สอง
ผมอยู่ในค่ายทหารไม่เห็นใคร
ในค่าย ทหารครับ ขับตรงเข้ามา
เพื่อนได้ไหมวะเนี่ย
รู้อ่ะไอยูโดนบัฟแน่แค่นั้นแหละ
ไอยูโรอ่ะ ไอ ยูโร
ยูไปทำอะไรอีกอะ
ไม่มันไม่ได้ทำอะไรหรอกแต่มันก็แบบ ของน้อง
อีแจ๊ดอะ เข้าใจคำว่าอีแจ๊ดปะ
มันอยากกินโต๊ะจีนเขาไง
เพราะว่าเวลาหนูเล่น airdrop หนูก็เป็นคนพูดไงบอกว่าเอ้ยปืนเหยียบศพไว้ดีนู่นนี่นั่นแล้วพอเก็บ airdrop เสร็จใช่ปะมันก็ฟื้นขึ้นมามันก็อยู่ใต้ตีนหนูเข้าใจปะ หลายๆรอบอะ
ไม่ได้ช้า
ตัวจีนมาให้หน่อยจ้า
สายลับ สายลับกูเนี่ย
รับ
สายลับดูทรงว่างจัดอ่ะ
เย้ยลิงสายลับ
เขายังอยู่ไล่มึงกันอยู่เลย
ปล่อยมัน เดี๋ยวแอดมิน
เราก็ได้
นัด นัดไฟอีก
เดี๋ยวพี่สั่งเซเว่นพังไม่เป็นไรหรอก
โอ้พี่จอร์จสั่งเป็นชั่วโมงเลยนะพี่จอร์จเซเว่นพี่อ่ะ
เดี๋ยวกูให้เขาขึ้นมาให้ข้างบน
ใครอ่ะขับบนอยู่อ่ะ
รถเขาปะ
มีรถขับบนเราอยู่
ไอเซฟมาไงเนี่ย
รถเขาแหละรถเขาแหละ
เขาก็ชนเลยดิ
ก็คือแท็กแบบ
เฮ้ยตามไปตามไปขี่ตามไปขี่ตามไปอย่าเพิ่งชนนะขี่ตามไปขี่ตามไปอย่าเพิ่งชน อย่าเพิ่งชนเลย
เอาแม่
เลยยิงแม่งเลย ใครชน
มันล่อไปหาเพื่อนอ่ะมันล่อไปหา
เขาล่อไปอย่าไปนะเราอยู่เป็นกลุ่มใหญ่กันนะ
ให้มันเถิด
ไปแล้ว
ล่วงน้ำที่เถิดสาธุ
ไอโอเล่มันเหินไปไหน
ตามทำไมอ่ะไอ้เหี้ย
ต้องตาม
เฮ้ย ว่ากูโดนแน่กูโดนบัฟแน่เลย ไปเนี่ย
บอกมันนะอย่าจำคนผิดแล้วกัน
จำคนผิดละกันเดี๋ยวกูไปเปลี่ยนสีหัวก่อนได้ปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูหาจัดอะ story ที่ผ่านมา บัฟเลยพี่เอาสนุกสนุกเว้ยพี่อย่าคิดอะไรเยอะ
เฮ้ยเขามาป่ะเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยใครเนี่ย
หน้าเขาปะ
ขาวๆอ่ะ
ทำอะไรก็ทำเถอะถ้ากูอยู่ในหอกูก็อวยพรอวยชัยกูไม่กดเคสแน่นอน
ล็อกรถกันด้วยพี่
วิ่งไปเหรอ
ลองรถกันด้วยนะ
ใครยิงกูเนี่ย
พี่เล่นเหรอไอ้เหี้ย
กูยิงไอ้สัตว์ยิงกูเฉยเลย
ให้ได้นะเว้ย
ไม่ไปกันทั้งสองฝั่งมันจะได้เล่นกันตอนไหนเนี่ย ก็ไม่มาฝั่งนี้ก็ไม่มา
เดี๋ยวสภา
สภา
5 นาทีพี่มันเลยเวลามา15 นาทีแล้ว สภานัดเลย
ตอนนั้นก็ได้ไม่ยอมมากูก็ไม่เล่นเหมือนกันนะที่มัน
หาสภาไง
ที่มันเล่นยากเกินเว้ย
มันคือที่ไหนยังไม่รู้เลย
มันคือไอ้ลิดดอกประชาชนอะโอเล่
ถึงแล้ว
แล้วแบบ
เหี้ยตรงนั้น
มันเป็น
เล่นยังไงกัน
เนินเป็นเหี้ยอะไรต่อเหี้ยอะไรที่ไอ้พวก
มันไม่ใช่ที่รถเล่นน่ะ
เออมันไม่ใช่ที่รถ
ไม่ใช่ที่ ใช้รถเล่นอะ
เหี้ยเอแซฟเขามาเข้าทองสุกยังไงวะเหี้ยแปลกๆนั่นเนี่ย
เอาปะเอา
เขาอ่ะ ให้ตัดยางไม่ให้มันก่อนทำไปเรื่อย
ทำไปทำไมวะ
ๆไม่รู้ไหม
มันก็จะล่อให้เราไปเล่นที่นู่นไง
ดักแล้วปะ
ที่โล่งๆอะค่ะพอดี ชอบเนินๆเท่าไหร่อะค่ะมันเสียเปรียบ
อยากจะพูดเลย
ไปเล่นตรงที่ปกติที่คนเขาเล่นกันได้ไหม
แดงเนี่ย
ไปยิงใครอ่ะ
แท็กอันนี้ไงแท็กแดงอ่ะ
มาแล้วนี่ไงแท็กแดง ยิงเราน่ะ
ไล่
มาจอดปุ๊บลงปุ๊บปัก EMP ซวยหมายนะ
เออเราไปดักแล้วจอด ปัก EMP แม่ง
ปรับ EMP ถ้าโดนยิงมันแคนเซิลปะ
ไม่แข่งปะ
เห็นไหมคะ
ยางเขาน่าจะแตกหนึ่งละผมยิงยางแตกไปแล้วเราขับหนีไปแล้วอะไรของมันผมก็ไม่รู้เลย
มันมาสเกลเฉยๆตัวสเกลอะไรจะเป็นตัวหลุด
เดี๋ยวผมให้สภานัดแล้วพี่
นัดเลย
ว่าอะไรเซฟไทยทหารจบตัดแม่งตรงนี้แหละ
เพราะว่าไม่น่าจะยากอะ
ว่าเล่น
ทำไมเขาไม่มาดีๆวะค่ายทหาร
ถ้ากูแลบมาเอา EMP ให้กูหนึ่ง
ค่ายทหารกับคุกมันคือจุดปกติเขาน่าจะมา
ไม่มีให้
อ่ะหนูจะไปแหลมแบบว่าขับไปปุ๊บไปจอดปุ๊บวาง EMP อ่ะ <laughs> ในกลุ่มนั่นแหละ
จะสั่ง ของทำไมจะไปซื้อหรอ เนี่ยแบบเนี้ยแล้วลูกอม แบบนึง ลูกอม
มาแล้วนะเขามาแล้ว
บัมแม่งดิ
เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ย4-5 คัน
อาจจะไม่เล่นนี่แล้ว
อยู่ทิศ N อยู่ทิศ N
เอาแท็กแดงก่อนก็ได้
กระบอก
หลังเรานะเขาจะเข้าหลังเราเออตรงนั้นแหละซ้ายมือซ้ายมือเนี่ย
ระเบิดนะอย่าขับตามไปนะ
หลังโกดัง
กลับมารวมกลุ่มที่เดิม
กลับมารวมกลุ่มฝั่งนี้นะ เอบอกให้ไอ้ข้าวหลามแม่งขึ้นสูงๆนี่มึงยืนอยู่เฉยๆ
เขาอยู่ตรงหอนี่นะหอเนี่ยเห็นปะสูงๆเนี่ยทิศ N
เห็นแล้วพี่
ข้างนอกใช่ปะ
ข้างใน
น่าจะอยู่
ข้างในแล้วมาข้างในแล้วเห็นปะ
ไง
งั้นไม่ทีมเดี๋ยวพี่แม่งต้องขึ้นสภาผมขี้เกียจรอวะ มาแล้ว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 
มาแล้วนะ
เป็นตัวดัง
EMP
คันเดียวกันนะ
บอกดิ
คันของเขาเป็นสีม่วงๆอ่ะ
หนึ่งคันอะคันจิ้มเลยคันไหนก็ได้เอ้ยไอ้รถสวัสดิการก็ได้สีม่วงเนี่ยรถสีม่วงเนี่ยสวัสดิการเนี่ย
สวัสดิการสีม่วงอ่ะ ก็ไม่ใช่นะ
สีม่วงสวัสดิการเฮ้ยเฮียกูลอยออกนอกข้างนอกกูลอยข้างนอก
ผมว่าผมไม่ได้ตกคันแรกพี่รอโฟกัสคนประดับขาวเลย
โอเคโอเคโอเค
รถตัดม่วงเพื่อนเราใช่ไหม
เข้ามารวมกันเลยผมตกคันแรกดีกว่า
มาตกตรงกลางๆนะพี่กลาง
แตกไปแล้วนะ
ก้อนเหลี่ยมเออ
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
รถม่วงไปก่อนเนี่ยไล่สวัสดิการม่วงไปก่อน
จะพังแล้วนะ
แตกสองแตกสองสวยพี่สวย
ควันขึ้นรถ
พังแล้วระวังเขาปัก EMP นะ
อย่าเพิ่งรีบลงนะถ้าเขาเนี่ยยิงไปก่อนแล้วก็ถอยออกไป โง่ไปปืนสีมันยิงถึงอยู่แล้ว
ไปไหนล่ะจ๊ะ
โดนยิงล้อนะ
จะพังแล้วเขาจะพังแล้วเขาจะพังแล้ว
โดนผมยิงโดน
กลับความรวมกันกลับความรวมกันโฟกัสแค่คันเดียวพอแล้วเขาพังแล้วน่ะ
พัง
ตกแล้วเขาตกแล้ว
เบอร์นาโนไปพี่เบอร์นาโนไป
เบอร์นาโนไปก่อน
เบิร์นไปเรื่อยๆไม่ต้องลงอ่ะ
ไม่มี MP ด้วยน่ะเบิร์นไปเลย เอาขึ้นอย่าเอาขึ้นชนรถเพื่อนเขาดิชนรถเพื่อนเขา
ขึ้นยังเขาขึ้นยัง
ใช่ไหม
เขาขึ้นรถละ
ตกแต่รอบต่อไปผมได้แหละที่เป็นคนตก ไม่รวมไหนผมตกละ
ตรงไหนตรงไหน
ตรงผมตรงผม
ปัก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 
ปักแล้วปะ
ผมเองพี่ผมเอง
มาเรามาโฟกัสกันตรงสนามหญ้า เราพังเยอะ
ผมพัง
ซ่อมซ่อมเจ็ดซ่อม
ซ่อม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 เจ็ด
ซ่อมซ่อม
มันซ่อมฝั่งขวาใส่โซนกล่องขาวแดงเนี่ยมาขี่ตรงขาวแดงเนี่ย
ขาวแดงขาวแดง
เป็นใครปัก EMP วะ
น้องน้องน้อง
ยิง
ชนมันเข้า EMP ก็ได้ชนยังไงก็ได้
มันลงนะมันลงนะ
โตนะเอาดิไป EMP ลูกหน่อยไป EMP ลูกไปอีกลูกไปอีกลูกอีกลูกเลยไปอีกลูกเลยอีกลูกเลยลงมาปักพี่จอดปัก
พี่ปักอยู่
นาโนหมดแล้วเนี่ยพี่จอดซ้ำด้วย
เบอร์นาโนผมหมดแล้วนะพี่
หมดแล้วนาโนหมดแล้วพี่จอดซ้ำพี่จอดซ้ำจอดตรงนี้ตรงรถพี่เลยพี่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
บัวอะไรพี่บัวอะไรพี่บัวอะไรกับผมพี่บัวเรียกผมพี่บัวจอดออกจอดออก
ผมโดนซ้ำผมโดนซ้ำ
ไปพีก็ลูกหน่อยใครมีอีกอ่ะปักหน่อยปักเยอะเลย
พี่บัวระวัง
เข้ามาเล่นกับพี่บัวหน่อยสวยหยิบศพมาหยิบศพมา ยาวเลยวิ่งยาวเลยพี่บัว
ตาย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 
ตายเพื่อนตายหลังรถขาว หลังเซนโตค่ะ ตายชุบ
ชุบอยู่นะ
จอดวิ่งกับ
โอ้พี่แตกตายสองตายสอง แม่งตีหลัง
กันหน่อยกันหน่อย ออก
หลังมาหน่อยฮะหลัง
ตายสามตายสาม
ตรงนี้อย่าแย่งกันดิ
สี่ตายสี่ โหลโหลมาช่วยหน่อยเอาศพหน่อย
โกโรตัสคันนี้ โรตัสพังโรตัสพังเอาโรตัสเลย โรตัสชุบโรตัสชุบ
ตาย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 
ตายสี่แล้วตายสี่แล้ว
ตายยากอย่างวะ มัน บอกไม่ถูกว่ะ
แต่พี่จะบ้านอะไรยี่เป็นอะไรบ้านอะไรบ้าน
ตายหมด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 นะ
ตายเยอะตายเยอะ
ไอ้โฟกกูตีไปเจ็ดอ่ะ
เบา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  สมัยหมดดิ ไอ้แท็กแดงนี่ใครเนี่ยแท็กแดงใคร
ทำไมวะ
เออวิชั่นขาวพวกมัน
มันไม่กล้าลงมาแล้วเชื่อผมนี่มันไม่กล้าลงมาแล้ว ถือศพนับคนก่อนไหมพี่
ถือศพนับก่อนถือศพนับ
ไงโต๊ะจีนไงสัตว์กระจอกไหมเฮียโต๊ะจีนเฮียอะไรมึง
ไอ้กันน้องอีกเยอะ
ไอ้กันน้อง ควย
เย็นเย็นเย็นไหนไหนไอยูโรมันอยู่ไหนวะ
น้องโดนกูโดนกูคนเดียว7 คนนะน้อง
เอ้ยใช่หรอทางนั้นต้องรีบออกทางนั้นต้องรีบออกถ้ามีแก๊งอยู่ต้องรีบออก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  รอ EMP รอ EMP รอ EMP มาชิป E ออกได้นี่
ได้
ชิป E
ชิป E ออกชิป E ออกไม่เป็นไรมันติด EMP หารถตัวเองหารถตัวเองนี่สติได้
รถใครวะ
ไอเฟลมาเอาถุงห่อหนูไอเฟลอยู่ไหน
ไม่ตอนนี้รถอะตอนนี้ต้องการรถ
มีถุงห่อให้ผมป่ะพี่
อยู่ข้างใน
ผมฝึก
ฮัลโหลพี่มีรถ
รถไม่มีแรงดันไม่
เฮ้ย
กินข้าวกันไหมเนี่ยทำไมโอ้ไม่มีแรงเลยเข็นรถไม่ออกอะไรกันเนี่ยอะไรกันนี้
ผมครับ
แรงหมดอ่ะพี่เอ้ย
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ว่าไงครับ ไอคนถือศพอยู่ตอนนี้ คนที่ถือศพอยู่ตอนนี้กดวอลค้างให้หน่อยเร็ว เอ้ยฟังดิเงียบอย่าเพิ่งวอลดิใครถือศพอยู่คาตีนอยู่ตอนเนี้ยกดวอลค้างให้หน่อยเร็ว
EMP ค่ะ
เออซ่อมรถเอาหลายเคสอยากหลายเคสอยู่พี่ประมาณ8เคส
ใครมาเรียกผมนักหนาวะ
ยังใจเย็นๆใครยังไม่มีถุงห่อมาเอา
ฟังก่อนนะไอ วีชั่นป้ายทะเบียน DK ใครปะมันขึ้นได้รถใครปะ โบน5พาวนะ
อะไรวิชั่นกูไอ้โฟก สัตว์
8เคสเหรอพี่
อะไรรถพี่เหรอ
รถมึงอยู่นู่นกูซ้อมให้ละ
ไอ้ผมดึงศพเขาไม่ได้ ดึงศพเขา โหลดึงศพไม่ได้ อะไรดึงศพไม่ได้วะ
ดึงศพเขาไม่ได้
ได้ละ
ห่อเลยไหมหรือยังไง
กูกดแล้วนะ กูกดเรียกบอกเป็นปกติแล้วนะ
โหลอันนี้คือไม้ลั่นป่ะพี่
ไอ้มีใครไม่ได้อุ้มป่ะกูได้ไปไอ้นี่ ไอ้ยมีใครไม่ได้อุ้มป่ะ แล้วพี่รอปะ พี่รอไปนี่ได้ปะเดี๋ยวไปช่วยแหกคุกเองผมมีอันนี้เยอะ
หารถหลัง
โอเคพี่ขอบคุณครับ
รถตัดดำอ่ะ
หอยัง
แป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บ ขอได้ไหม ตกคืออะไร
ไอยูโรโดน เสียงได้ไงเสียงไม่รู้เหมือนกัน
โอ้เออ
โอ้เนี่ยศพติดมือแล้ว แยกไปเลยแยกไปเลยแยกไปเลย
ได้เลย
รีบออกรีบออกรอ รีบออกรีบออก